โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ก็อยู่กันในเกม RFS Real Flight Simulator นั่นเอง วันนี้นะครับผมเราจะมาบินกันในประเทศกันโดยใช้เครื่องบิน SAM 340B นะครับผมลำนี้ วันนี้นะครับผมเราจะใช้ลายนกแอร์นะครับผมลายนกแอร์อยู่ไหนเอ่ย คือจริงๆมันมีลายให้เลือกเยอะกว่านี้นะครับผมแต่วันนี้เราขอใช้ลายนี้ก่อนละกัน วันนี้นะครับผมเราเส้นทางเนี่ยบินออกจากตรังนะครับผมไปลงที่หาดใหญ่นะครับผม ใช้เวลาการเดินทางทั้งหมด 24 นาทีนะครับผม วันนี้เนี่ย ก็มันไม่ใช่สนามบินหลัก มันไม่มี gate นะครับผม ฉะนั้นเราก็ต้องทำแบบนั้นแหละนะครับผม ผู้โดยสารสูงสุดมันนั้นเราก็เอาผู้โดยสารไป 25 คน น้ำมันนะครับผมเอาไปประมาณ 1,000 ลิตรนะครับผม คือเครื่องบินลำนี้นะครับผมมันติดปัญหาเยอะมากตรงที่ มันลำเล็กนะครับผมบินออกนอกประเทศไม่ได้อยู่แล้วต้องบินแค่ในประเทศ เพราะว่าปริมาณน้ำมันเนี่ยมัน ใช้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม คือการบินออกนอกประเทศมันใช้น้ำมันเยอะ แต่อีลำเนี้ยคือมันถังเก็บน้ำมันมันน้อยมาก วันนี้นะครับผม สภาพอากาศท้าทายเหมือนเดิม แลนก็ โอเค โอ้ย โอเค กางแฟลปนะครับผม ไป เส้นทางไม่มีอะไรเลย น้อยมาก
80 knots. V1. Rotate. Positive rate. Gear up. Flaps.
โอเค autopilot นะครับผม นานๆทีเอาเครื่องลำนี้มาบิน เดี๋ยวถ่ายรูปกันสักหน่อยละกันนะครับผม โอเค เมื่อกี้เครื่องมันเตือนอะไรอะ wind shear เหรอ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจ อ๋อ เตือนยกหัวเครื่องมากเกินไปหรือเปล่า คือเครื่องลำนี้ขอแจ้งก่อน เป็นเครื่องเก่ามากนะครับผม ก็ไม่ใช่ดิ เสียงเตือนใกล้ซอมั้ง ผมขออนุญาตแจ้งก่อนนะครับผม เครื่องลำนี้มันเก่ามาก คืออายุของเครื่องลำนี้เนี่ย เยอะมาก ทุกคนฟังจากเสียง overspeed มันก็เก่าแล้วล่ะ นะครับผม คือเครื่องลำนี้ เป็น30 ปีแล้วมั้ง ไม่แน่ใจ ก็มันก็ค่อนข้างจะเก่าอะนะครับผมก็ เสียงเตือนอะไรเนี่ย กดหัวเครื่องมากเกินไปเหรอ อะไรกันเนี่ย ก็งง อุ้ย โอ้ โอ้ wind shear แน่เลย เสียงเตือน wind shear ที่นี่มี wind shear ไหมอะ เสียงเตือน autopilot กันแน่เนี่ย เออผมงงไปหมดละ ก็บอกแล้วนะครับผมลำนี้ระบบมันเก่ามาก อ๋อ wind shear จริงด้วยทุกคน เพราะเมื่อกี้เราเพิ่งบินผ่าน wind shear มา โห ก็อย่างที่ผมบอกไปอะนะครับผมเครื่องลำนี้มันเก่ามากแล้วอะก็ระบบอะไรอาจจะรวนๆเออๆไปบ้างนะครับผม เพราะว่ามันเก่ามากกันจริงๆล่ะ คือ มันเก่ามากอะนะครับผมค่อนข้างจะเก่าเลย ลำนี้ 20-30 ปีได้วงเล็บว่าถ้าในชีวิตจริงอะนะครับผม เนี่ยก็จากที่ทุกคนดูได้เลย มัน หน้าจออะไรเนี่ยยังเป็น manual อยู่เลยทุกคนแทบจะเป็นระบบ manual อยู่เลยอะนะครับผม ในชีวิตจริงก็เป็นแบบนี้นะ คือ อันนั้น คือทุกอย่างมันเป็นอนาล็อกหมดเลย ดิจิตอลก็มีแค่เนี้ย ดิจิตอลก็จะมีแค่ประมาณ5จอเอง เอ้ยมีอันนี้ด้วย เพราะว่ามันเอาไปกดนะครับผม กดพวกภาคพื้นอะไรแบบนี้ เขาเก็บรายละเอียดดีเหมือนกันเนาะ เขาเก็บรายละเอียดดีเหมือนกันนะทุกคน อะไรอีกเนี่ย เขาเก็บรายละเอียดดีอยู่นะโอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่ เสียงเตือนเราถอนคันเร่งมากเกินไปหรือเปล่า ไม่แน่ใจ มันลำเล็กอะมันน่ารักดีทุกคน แต่คือมันเก่า แถมบินไปไหนไกลมากไม่ได้ด้วยเพราะมันจุน้ำมันได้แค่ประมาณ 2,200 ลิตร แม็กซ์สุดอะนะ เขามันมีปัญหาอะไรป่ะเนี่ย ผมดูที่ master มันก็ไม่มีอะไรนะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่ แต่ที่เรารู้ก็คือถ้าเครื่องยนต์มันดับขึ้นมา ขับไม่ได้เลยถ้าอยู่บนอากาศด้วย มันไม่มี APU สตาร์ทมาไม่ได้เลย อันตรายแน่นอน ตอนนี้นะคะผมก็ เตรียมไปถึงจุดนั้นละแล้วเดี๋ยวก็เตรียมลงจอดนะครับผม อู้ไม่ ทางคลิปนี้เรายังไม่ได้หยุดคลิปเลยนะ คือเล่นตลอดเลย มีเมื่อกี้หยุดแป๊บนึงพอดีคุยกับแม่ อะไรวะเนี่ย เครื่องบินมันเป็นอะไรของมันเนี่ย เตรียมไต่ระดับความสูง โอเค โอ้โหทุกคน มันบินยากจริงๆอ่ะ โอเคโอเคเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวตอนนี้ เอาให้มันตามอัธยาศัยไปก่อน พอดีเมื่อกี้ผมอยากลองดูว่ามันจะเหมือนสมจริงขนาดไหนก็คันโยกก็สมจริง โอเคอย่างน้อยก็นานๆทีแล้วกันนะที่เอามาบิน เพราะว่าก็ด้วยอายุอะไรแบบนี้นะครับผมก็ ไม่ค่อยอยากจะเอามาบินสักเท่าไหร่ละเพราะว่าด้วยเรื่องความปลอดภัยอะไรแบบนี้นะครับผม Hover speed ไปครับ เตรียมลดระดับ เตรียมลดระดับ เดี๋ยววันนี้ใช้ บินเอง แลนเอง เดี๋ยววันนี้แลนเองแล้วกันนะครับผม ตอนนี้น้ำมันในเครื่องมีอยู่ 8,000 กว่าลิตร 8 8 8 เฮ้ย ตอนแรกผมก็น่าจะเอามาแค่ประมาณ 500 กว่าลิตร โอ้ย โอ้โห เฮ้ย ขอบิดขี้เกียจหน่อย ง่วง โอเค เตรียมลดระดับลงสู่ 3,400 ฟีตนะครับผม คลิปนี้คือเรียวๆเลยนะครับผม ไม่ได้มีการหยุดคลิปอะไรเลย แต่ปกติผมหยุดคลิปผมก็บินต่อเนื่อง ผมไม่ได้ใช้โกงไอตัวนี้อยู่แล้วนะครับผม มันจะมีไอโกงตัวนี้ทุกคน แต่ปกติผมก็บินเอาเลย เพราะว่า โกงแล้วยังไงมันก็ไม่เนียนอยู่ดีอะนะครับผม ผมก็บินเอาเลย แค่บางช็อตผมจะตัดมันออกไป เพราะว่าบางช็อตมันน่าเบื่อจริงๆอะนะครับผม ก็ไม่ให้มันเสียเวลาเมมผมด้วย เพราะว่าเมมผมมันก็จะเพิ่มมากขึ้นไปอีก แล้วเดี๋ยวก็ต้องไปลบอีกก็ขี้เกียจนะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวตอนนี้ผมจะทำการเตรียมลดระดับลงความสูงแล้วนะครับผม เพราะว่าก็มันก็ใกล้แล้วแหละที่จะลงจอดนะครับผม ก็สนามบินก็อยู่ใกล้ๆละ หรือยัง โอเค ก็ใกล้แล้วครับผม เนี่ยเขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ 20 นาทีไง นี่ตั้งแต่คลิปเพิ่งเริ่มแค่ประมาณ 11 กว่านาทีนะ คือคลิปนี้ไม่ได้มีการหยุดคลิปเลยทุกคน มีแค่หยุดคลิปคุยกับแม่ประมาณไม่ถึง 1 นาทีเอง โอเค โอเค เดี๋ยวตอนนี้ก็ เป็นตัวแลน
Sink rate, sink rate, pull up. Sink rate, sink rate, pull up. Sink rate, sink rate, pull up. Sink rate, sink rate, pull up.
มันช้านะครับผมก็เลยขอทำเองดีกว่า โอ้ทุกคน ทุกคนปีกมันสั่นมากเลยอะ ทุกคน ปีกมันสั่นมาก โอ้โห สั่นเป็นเจ้าเข้าเลย ข้างนี้ก็ได้ โอ้โห ทุกคนมันสั่นแรงมากอะสั่นแรงจนน่ากลัวเลย โอ้โห ตัวเครื่องก็สั่นสั่นกึกๆเลยอะนะครับผม โอเคทุกคน เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าจะต้อง go round หรือเปล่า แต่ผมก็ไม่ได้ go round บ่อยนะครับผม มี go round ไป2รอบครั้งนั้นจนตกอะ ตอนนั้นที่ผม go round นะครับผม ผมตอนนั้นใช้เครื่องเซีย Bombardier CRJ 900นะครับผม part ไหนสัก part หนึ่งเนี่ยผมจำไม่ได้ ที่บินประเทศญี่ปุ่นนะครับผม ก็ไปหาคลิปดูกันได้นะครับผม go round รอบสองรอบเนี่ยจนตกเลยนะครับผม เหมือนเที่ยวบินที่ TG 261อะนะครับผม ที่ go round ที่สนามบินสุราษฎร์ธานีคือ มีมาลงละอ่ะลงไม่ได้ go round ไป วนกลับมาอ่ะลงไม่ได้อีก go round พอทีนี้กำลังจะลงจอดเอ้ยเกิดเหตุการณ์อะไรเนี่ย เออมันอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเขาเป็นอะไรนะครับผมแต่ว่า คือผมลืมละเรื่องมันเกิดขึ้นก่อนที่จะผมเกิดอีกหลายก่อนที่ผมจะเกิดประมาณโหก็แอบนานอยู่นิดนึงแหละประมาณ 4-5 ปีมั้งไม่แน่ใจอ่ะผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน แต่ก็ประมาณนั้นนะครับผม ก็ ผมก็ คือเรื่องนั้นก็ไว้อาลัยให้ผู้เสียชีวิตด้วยนะครับผมเพราะว่า แต่ว่าเรื่องนั้นที่ เขาตกที่สุราษฎร์ธานีมั้งอ๋อน่าจะใช่ <coughs> โอเคเตรียม ใช้ไม่ได้อีกแล้ว land autopilot ไม่ได้อีกแล้ว อะไรกันเนี่ย โอเคกาง flap ครับ เบรก3โอ้โห ทุกคน เครื่องนี้คือผมโยกแค่นิดเดียวมันก็ไปตามแล้วโอ้โห ถือว่าค่อนข้างที่จะตอบสนองไวอยู่นะครับผม แต่มันเป็นการตอบสนองไวที่มันแบบ มันจะลงยากกว่าเดิมอีกอะเพราะว่ามันตอบสนองไวเกินไปจนแบบ ผมเลี้ยวแค่นิดเดียวมันก็เอียงตามแล้วอะโอ้โห คือถ้าเป็น Airbus A320 มันจะใช้เวลาประมาณ 1-2 วินะครับผม ประมาณ 2 วิเนี่ยแหละในการที่จะเลี้ยว แต่อันนี้แค่ กึกเดียวมันก็เลี้ยวตามแล้วอะโอ้โห มันเป็นเครื่องเล็กด้วยมั้งทุกคน ระดับความสูง 2,000 ฟีตยังไงก็ลงไม่ได้แน่นอน ฉันต้อง เดี๋ยว ทุกคนผมขอใช้ autopilot อะให้มันตาม อุ๊ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยทุกคน โอ้ ลงยาก เฮ้ย
Airspeed low. Airspeed low. Airspeed low. Airspeed low.
โอ้ยอะไรกันวะเนี่ย หารันเวย์ไม่เจออีก โอ้ยอะไรกันเนี่ย โอ้ยอะไรกันวะเนี่ย ไม่เจออะไรเลยสักอย่างเอ้ยเอ้ยนั่นไงรันเวย์รันเวย์ นั่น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 เห็นแสงของรันเวย์แล้วทุกคน อุ้ยแต่ตอนนี้ผมบินเฉียงจากรันเวย์อะ เฮ้ยนี่ไงรันเวย์ ทุกคนผมจะลงได้ไหมหรือผมจะต้อง go round มาลุ้นไปด้วยกัน นี่ครับทุกคนรันเวย์ ทุกคนผมจะลงได้ไหมมาลุ้นกัน
300.
ผมจะเอาผู้โดยสารมาส่งถึงที่หมายได้อย่างปลอดภัยหรือไม่
150, 30, 10.
อุ๊ย
Sink rate. Sink rate.
อุ๊ยอุ๊ยอะไรวะเนี่ยอุ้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 ย อุ้ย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  คน เอิ่ม โอ้โห ทุกคน มันแบบ ลงยากอะโอ้โห อ่ะอพยพอพยพ <laughs> มีบั๊กบันไดทุกคน มันบั๊กบันได <laughs> บันไดโผล่มาได้ไงวะเนี่ย <laughs> มันบั๊กบันไดทุกคน โอ้โห เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย คือมันกระแทกทุกคนผมเดี๋ยว คือเครื่องยนต์สองมัน ไอ้นี่เดี๋ยว ฉีดสารดับทั้งสองเครื่องเลย โอเค อพยพกันออกมา ผมรออพยพกันก่อน โอเค อพยพหมดหรือยัง ยังเหรอ โอ้ย เดี๋ยวมาดูคลิปกันนะครับผม เดี๋ยวขอถ่ายรูปเอาไว้ก่อน โอเค ก็คือตอนนั้นเนี่ย เครื่องบินเนี่ย คือมันกระแทกทุกคน อ๋อ คลิปมันหาย ก็คือตอนนั้นนะครับผม เครื่องบินมันลงมาเสร็จแล้ว ก็คือเครื่องยนต์ที่สองมันกระแทกทุกคน ทีนี้ทุกอย่างมันก็จบเลย ทีนี้เครื่องยนต์ที่สองมันก็เหมือนจะสตันไปชั่วครู่ ทีนี้ผมก็เลยรีบอพยพออกมาก่อน ถ้าไม่อย่างนั้นอาจจะมีไฟไหม้ได้ โอเคครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย